สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ติวครับผม
supersentai ที่ชอบที่สุดคือขบวนการอะไรครับ
ชอบที่สุดเป็น number one ตลอดกาลเลยนะจูเรนเจอร์ฮะ
อ่า
วิดีโอสแควร์ภูมิใจเสนอ ขบวนการจูเรนเจอร์
โอ้โหนี่เห็นใส่เสื้อมาด้วย
เชื่อเลย
official ด้วย
ใช่
ทำไมถึงชอบจูเรนเจอร์
เป็นขบวนการเซนไตที่รู้จักเป็นเรื่องแรกในชีวิตที่ได้ดูจำความได้อะสองขวบผ่านทั้งวิดีโอเทปแล้วก็ฉายที่ช่องเก้าด้วยความที่ว่าเห็นครั้งแรกรู้สึกเป็นทั้งธีมไดโนเสาร์ด้วยมีห้าคนห้าสีฉากต่อสู้แล้วก็เอฟเฟกต์หลายๆอย่างด้วยความที่ว่าเราเป็นเด็กตอนนั้นอะด้วยความเป็นเด็กที่ที่ว่าโหเราได้เห็นแบบฮีโร่หน้าตาแบบนี้เห็นเป็นครั้งแรกแล้วก็เป็นความทรงจำของเด็กที่เกิดมาในยุค เก้าสิบ คนหนึ่งด้วยแล้วก็ผูกพันมาตลอดชีวิตก็คือขบวนการนี้นะจูเรนเจอร์
ป้ายยาคนนอกด้อมหน่อยมีอะไรอยากจะบอกคนนอกด้อมไหมสำหรับใครที่สนใจอยากจะเข้ามาเริ่มดู supersentai
ถ้ากังวลหรือว่ากลัวว่าจะเข้ามายังไงก็คือทำตัวสบายๆไม่ต้องคิดมากแค่เปิดใจมาดูแล้วก็มาทำความรู้จักกับ supersentai มาทั้งหมดปีนี้ก็คือครบรอบ ห้าสิบ ปีด้วยก็สามารถทำความรู้จักแล้วก็มาเจอกับคนที่มีความชื่นชอบ supersentai เหมือนกันเข้ามามา enjoy มาร่วมทำความรู้จักแล้วก็มาแลกเปลี่ยนความรู้มุมมองความคิดเห็นได้ครับผม
อ่าก็มาปล่อยจอยปล่อยใจมาติ่งให้สนุก
หรือถ้าอยากสะสมของเล่นของ supersentai เนี่ยก็สามารถหาซื้อได้ในร้านที่เปิดขายทั้งในออนไลน์แล้วก็หน้าร้านทั่วไปครับ
ขอสามคำให้กับขบวนการจูเรนเจอร์
Forever
เอ๊ะ forever ไหนทำท่าแปลงร่างของจูเรนเจอร์ให้ดูหน่อย
เดี๋ยวมีของไหมนะ
มีของด้วยผมมีของด้วยเอาเลยหยิบของเลย
เดี๋ยวอะไรเหรอ
เอาเลย
ไดโนบัคเลอร์ ティラノレンジャーデキ。